วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาชมกับรถสวยๆจากทางโตโต้คาร์ที่มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ D โฟร์ ดี รถปี สองพันสิบแปด นะคะมาพร้อมกับสีเทาคันนี้เลยค่ะ เรามาดูเจ้าคันนี้กันเลย ชมด้านหน้านะคะ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นตัวโครเมียมค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นตัวฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ด้านข้างตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำล้อที่ได้เป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้วนะคะยางก็คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ มาดูกับโซนด้านหน้ากันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยรถตู้เนี่ยเบาะที่ได้จะเป็นเบาะผ้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณซื้อเจ้าคันนี้ไปเนี่ยคุณจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะแล้วคือเบาะหนังที่แบบว่าไม่ได้สภาพโทรมหรือว่ามีรอยแตกขาดนะ ตัวนี้คือสภาพยังดูใหม่ค่ะ สภาพสมบูรณ์เลยค่ะ พร้อมใช้งานไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาด ตรงกลางเป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่ หรือว่าสามารถพับลงนะคะ เป็นที่วางของเป็นที่วางแก้วได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็ที่สำคัญปกติแล้วเนี่ย commuter จะได้เป็นวิทยุธรรมดา แต่ตัวนี้จะได้เป็นนี่เลยค่ะ เครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอ Android นะ ขยับลงมาตัวแอร์นะคะ เดิมๆจากทางโรงงานก็จะเป็นแบบ manual แล้วก็มีตัวควบคุมแอร์และไฟโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ได้แอร์แบ็กคู่หน้าและให้ดูนะคะ สภาพคือยังดูใหม่เพดานอะไรต่างๆ ก็ดูสะอาดสะอ้านค่ะ นี่แค่โซนด้านหน้า มาดูกันต่อค่ะกับพื้นที่ด้านหลังนะคะ เช่นเดียวกันค่ะโซนห้องผู้โดยสารเนี่ยปกติแล้วนะคะเบาะที่ได้เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะนี่แต่ตัวนี้คุณจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้ไปเลย แล้วก็เบาะหนังคือสภาพดีมากนะคะ สภาพสมบูรณ์ข้อดีของเบาะหนังก็คือดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะทรงใหญ่เวลานั่งเนี่ยไม่อึดอัดไม่เบียดเสียดไม่คับแคบนะคะ สภาพสมบูรณ์ทุกที่นั่งเป็นสามแถวสามตอนเก้าที่นั่งด้วยกันค่ะ และปกติอ่ะตรงนี้มันจะไม่มีนะ อันนี้คุณก็จะได้ไปเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นที่วางของวางขวดน้ำวางแก้วน้ำต่างๆ ได้ ซ้ายขวาด้านล่างก็จะไว้เป็นแบบที่เหน็บหนังสือเอกสารอะไรต่างๆ ได้เลย ด้านบนก็จะเป็นที่วางของได้ค่ะ หรือว่าให้น้องๆหนูๆนั่งได้ หรือจะเป็นที่พักเท้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวแอร์นะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ช่องค่ะ ปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ แน่นอนว่าจะได้ความเย็นทั่วถึงนะคะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือนี่เลยได้ม่านรอบคันแบบนี้ค่ะ สภาพถือได้ว่าสวยและพร้อมใช้งานนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซีค่ะ เขาก็จะให้ขุมพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า และใครสนใจกับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ และอย่างที่บอกตอนต้นคลิปว่าตัวนี้เขามาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ก็คือดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วก็สามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ มีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ คือเราไม่ได้ขายรถอย่างเดียวแต่เราขายบริการด้วยนะคะ บริการในที่นี้ก็คือบริการหลังการขายในเรื่องของการดูแลนะคุณลูกค้าที่ออกรถจากทางเราไปนั่นเองนะคะ แล้วก็รถของเราเนี่ยถือได้ว่าทุกคันเนี่ยคัดสภาพมาอย่างดี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยที่เรามีการระบุลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรทีเดียวเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ กับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ มีช่อง YouTube ด้วยกับโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ แล้วก็ยังมี ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ รวมไปถึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจ แนะนำให้มาชมตัวรถจริงได้ค่ะ มาลองดูเลยค่ะ ของแต่ละแถวแต่ละที่นั่ง มาลองขับดูได้นะคะ แล้วก็ดูรถไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยให้บริการนะคะ สามารถที่จะมารับเจ้าคันนี้กลับไปใช้งานที่บ้านหรือว่านำไปต่อยอดเงินไปประกอบอาชีพได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้คู่ใจนะคะ ราคาจับต้องได้ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานมีบริการดีๆจากทางโตโต้คาร์ของเรานะคะ รับรองว่าคันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ